สวัสดีค่ะ สวัสดี แม่แม่ FC ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ แม่ควานนะคะก็ จะนำพาแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะคะ มาเยี่ยมชมนะคะบรรยากาศนะคะ ช้างที่อยู่ซุ้มใต้สะพานนะคะ บ้านทาราดนะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่สองเชือกนะคะ มีพังขันเงินแล้วก็เจ๊คำหมื่นนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับ เจ๊คำหมื่นก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะได้นำพาแม่ FC นะคะ เดินไปหา พังขันเงินนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ แดดออกไวนะคะ แดดออกไวมากนะคะ ก็เลยจะมี แดดเยอะหน่อยนะคะ วันนี้ นะคะ พาแม่ FC นะคะ มาดูสาวอ้วนนะคะ อ้วนมากนะคะ สาวอ้วนนะคะ สาวพังคำหมื่นนะคะ หรือเจ๊คำหมื่นของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เจ๊คำหมื่นก็ ไม่ได้ไปไหนนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่ ผสมพันธุ์นะคะ ช่วงที่ผลิตทายาทนะคะ กับพังขันเงินนะคะ สองเชือกนะคะที่อยู่ใต้สะพานนะคะ แม่แม่ FC ท่านใดนะคะ ที่เคยมารับชมคลิปเนาะทางช่อง พังคำหมื่นแล้วก็ช่องพังขันเงินนะคะ ก็คงจะรู้จัก ทั้งสองเชือกนี้แล้วเนาะค่ะ หลายๆท่านนะคะก็ยังไม่รู้จักนะคะ ทางช่องพังน้ำหวานนะคะ เมื่อก่อนนะคะ พังน้ำหวานก็ เคย มาอยู่ที่นี่นะคะ ตอนที่กลับมาจากทัวร์ใหม่นะคะ ก็เรายังไม่มีโรงช้างเนาะ ตอนนั้นนะคะก็เรามาอยู่กันที่นี่นะคะ หลายเชือกมากนะคะ แต่ด้วยเนื่องว่า น้ำท่วมนะคะ ฝนตกทีไรนะคะ น้ำก็จะ ขังนะคะ ตรงใต้สะพานนะคะ ตลอดเลยนะคะ ช่วงนั้นนะคะ ทำให้พังน้ำหวานนะคะ ต้องได้ย้ายที่อยู่นะคะ แล้วก็หลาย ๆ เชือกนะคะ ถ้าน้ำขึ้นมาจริง ๆนะคะ เพราะว่าบริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ กว้างขวางนะคะ สามารถผูกได้หลายเชือก นะคะ เจ๊คำหมื่นก็จะมองหน้าแม่ควานนะคะ สงสัยไม่เคยเห็นนะคะ <laughs> ยังจำกลิ่นแม่ควานไม่ได้นะคะ เดี๋ยว แม่ควานนะคะ จะนำพาแม่ FC นะคะ มาดู บรรยากาศบริเวณรอบๆพังคำหมื่นนะคะ ว่าจะอ้วนสมคำล่ำลือขนาดไหนนะคะ โอ้คือแบบ เจ๊อ้วนมากนะคะ เจ๊อ้วนมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ควานโต้งก็สงสัยไปทำธุระอยู่นะคะ ยังไม่ได้ออกมานะคะ พอดีแม่ควานนะคะ แวะมา เอามูลขยะน้องน้ำหวานเศษอาหารของน้ำหวานมาทิ้ง มาทำความสะอาดนะคะ มาเผานะคะ ก็เลยได้มีโอกาสนะคะ มา เยี่ยมชมบรรยากาศใต้สะพานนะคะ วันนี้นะคะ เจ๊น่ารักมากเลยนะคะ ตัวใหญ่มาก เป็นช้างที่เชื่องนะคะ พังคำหมื่นของเรานะคะ ก็อยู่ในช่วงที่ผลิตทายาทอยู่นะคะ แล้วก็ขอให้ควานโต้งนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้ได้มีหลานน้อยนะคะ มาเป็นเพื่อนกันได้หลายเชือกนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ก็เลยต้องให้เจ๊อยู่ แต่กับที่นะคะ ไม่อยากให้เคลื่อนย้ายไปไหนเนาะแล้วก็ไม่อยากให้ ไปเจอเพื่อนนะคะ กลัวแบบบางทีก็มีลักษณะที่แบบ ห้าวๆนะคะ ก็อาจจะสามารถทำให้หลุดได้นะคะ หลุดในที่นี้หมายความว่า ท้องอ่อนๆเนาะ ถ้าเกิดติดนะคะ อะไรก็หลุดง่ายนะคะ เหมือนคนนะคะ เวลาท้องอ่อนๆนะคะทำอะไรนิดหน่อยๆก็สามารถ ลูกหลุดได้นะคะ ช่วงนี้ก็เลยควานโต้งก็ต้อง ให้อยู่ในกับที่นะคะ แล้วก็พาเดินออกกำลังกายในช่วง เย็นนะคะ นี่ก็เป็น ชีวิตประจำวันนะคะ ของพังคำหมื่นแล้วก็สาวขันเงินนะคะ เดี๋ยวแม่ซีนะคะ ไปดูพังขันเงินอีกเชือกนะคะ เดี๋ยว แต่เจ๊นี่ก็ น่ารักมากเลยนิ่งมาก อ้วนมากเลยนะคะ เจ๊น่ารัก เดี๋ยวไปดูพังขันเงินกันค่ะ นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ก็จะมีน้ำขังบ้างนะคะ เป็นบางจุดนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็น บรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ พังขันเงินนะคะ ก็ไปผสมพันธุ์มาเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็ ควานช้างทุกท่านนะคะ ที่ เราผสมพันธุ์เนาะทุกคนก็มีความหวังนะคะ เหมือนกันทุกๆคนค่ะเพราะบางคนก็อยากได้ลูกได้หลานเนาะเพื่อ เป็นทายาทนะคะ บางคนอยาก หลายๆเชือกก็หวังนะคะ หลายควานก็หวังนะคะ หวังอยากได้ลูกช้างกันทุกคนค่ะ เราอยากได้ลูกช้างกันทุกคนนะคะ การที่เราจะได้ลูกช้างมาแต่ละเชือกนะคะ เราก็ใช้เวลานะคะ เลี้ยงอย่างดีทนุถนอมนะคะ นี่ก็เป็นสาวขันเงินนะคะ บ้านทาราดนะคะ ก็มีช่อง YouTube เหมือนกันนะคะ ฝากแม่ FC ทุกท่านนะคะ เข้าไปติดตามช่องน้องได้นะคะ สาวขันเงินนะคะ นี่ก็อยู่ในช่วงผสมพันธุ์มาเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็แม่ควานไม่สามารถไปถ่ายใกล้ๆให้ดูได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ใช่ควานนะคะ บางทีช้างแต่ละเชือกนะคะ เรายังไม่รู้นิสัยใจคอเขานะคะ ว่าเขาชอบผู้หญิงไหมหรือชอบเราไหมนะคะ แต่ละเชือกก็นิสัยแตกต่างกันไปนะคะ ทำไมถึงใส่สองขานี่คือเราไม่ได้เป็นการทรมานนะคะ คือว่าควานเขายังไม่อยู่นะคะ ก็อาจจะอยู่ในช่วงเช้าอยู่นะคะ ช่วงสายๆนะคะ ก็ หลังจากที่พ่อควานนะคะ มาทำความสะอาดนะคะ ก็จะใส่ขาหนึ่งนะคะ สองขานี้คือใส่ตอนกลางคืนนะคะ เพื่อเป็นการ save นะคะ ไม่ให้ พังขันเงินนะคะ ไปทำร้ายข้าวของของใครนะคะ เผื่อน้องหลุดได้นะคะ เผื่อแบบเล่นรุนแรงเนาะ นะคะ ก็เผื่อหลุดได้ไปทำร้ายข้าวของนะคะ เพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้านาด้วยนะคะ เผื่อไปลงไร่ลงนาลงสวนเขาเนาะ ก็เลยต้อง save ไว้นะคะ ใส่สองขาเฉพาะตอนกลางคืนค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ เมื่อก่อนนะคะ พังน้ำหวานก็มาอยู่ที่นี่นะคะ ถ้าฝนตกทีไรนะคะ ก็จะมีน้ำขังประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศก็จะค่อนข้างเงียบหน่อยนะคะ เพราะว่ามีกันแค่สองเชือกนะคะ เจ๊สงสัยนะคะ รอควานโต้งนะคะ มาโยนอาหารให้นะคะ สงสัยควานโต้งไปหาอาหารให้อยู่ เจ๊นิ่งมากนะคะ ไม่ดื้อเลยนะคะ เจ๊ นิ่งมากเลย นะคะ ถ้าเป็นน้ำหวานไม่ได้นะคะ ป่านนี้ขอแล้วนะคะ เห็นใครเดินผ่านไม่ได้เลยนะคะ น้ำหวาน นะคะ เจ๊นิ่งมากเลย แต่เจ๊ชอบนะคะ ชอบกินกล้วยมาก เห็นกล้วยไม่ได้ก็อาจจะไม่ใช่อาการแบบนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ ดูขาเจ๊นะคะ น่ารักนะคะนี่ นิ่ง ไม่มีการขอเลย สงสัยไม่ใช่ควันโต้งหรือเปล่านะคะเลยไม่ขอ แต่ถ้าเป็นน้ำหวานเนี่ยคือเห็นใครเดินมาไม่ได้นะคะขอตลอดทั้งวัน ก็ยังว่าเนาะ น้ำหวานเขากินไม่อิ่ม แต่เจ๊นะคะ ถ้าควันโต้งมาทำความสะอาดกกหลักเนี่ยโอ้ยคงทำความสะอาดง่ายมากเลยนะคะเพราะว่าเจ๊กินแบบเกือบเกลี้ยงเลยนะคะ เจ๊ ทำความสะอาดได้ง่ายมากเลยนะคะนี่เจ๊นี่กินแบบสะอาดสะอาดมาก นี่ค่ะ กินไม่เหลือเลยนะคะเจ๊ กินคุ้มค่ามากเลยนะคะเจ๊นี่ เดี๋ยวพาไปเดินไปหาควันลอยนะคะ นี่เมื่อก่อนก็เป็นที่หลักของภูผานะคะแต่ตอนนี้ เจ๊คำหมื่นอาจจะนอนตรงนี้หรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ อาจจะเป็นที่นอนของ เป็นที่นอนของพังคำหมื่นนี่เนาะ แม่นบ่
ฮะ
แม่นที่นอนของพังคำหมื่นบ่มึงตอนคืนไหม
อันนี้ตอนกลางวันครับ
อ๋อตอนกลางวัน
สวัสดีครับผม
อ๋อตอนคืนนอนตรงนู้นใช่ไหม
ครับ
อ๋อตอนกลางคืนนอนตรงนู้น
ครับผม
แต่ว่าตอนกลางวันผูกตรงนี้
ครับ
ค่ะ
พอดีว่า
วันนี้
ช้างอยู่นี่บลายเชือกครับผมก็เลยสามารถสลับหลักได้ แม่นครับ น้ำท่วมฝนตกบ่อย
แต่ว่าถ้าตกมาจริงๆก็ท่วมหมดแล้วตรงนี้เนาะ
ครับถ้าตกมาจริงๆก็ท่วมครับ ท่วมหมดแล้ว แต่ฝั่งนี้จะสูงครับ สามารถผูกได้ สองเชือกอยู่เนี่ยครับผม
อ๋อ
มันจะไม่ท่วมครับเพราะว่าจะสูง
ช่วงนั้นเราผูกหลายเชือกเนาะ
ครับเพราะผูกหลายเชือกครับ 5-6 เชือกครับ
ต่างคนค่ะ ก็วันนี้ก็เลยได้นำพาแม่ FC เนาะ
ครับ
มาเยี่ยมชมนะคะบรรยากาศเก่าๆพังน้ำหวานด้วยนะคะ
เยี่ยม ครับ
แล้วก็มาเยี่ยมชมเจ๊คำมือของเราแล้วก็พังขันเงินนะคะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ ผลิตทายาทเนาะ
ครับ
ต้องลุ้นกันต่อไปนะคะ
ทั้ งสองเชือกครับผม
ใช่ค่ะ
เพิ่ง ผสมพันธุ์มาครับก็เลย ต้องอยู่ หลักครับผม
เราอยู่ในช่วงนี้ก่อนใช่ไหม
ครับ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าติดไม่ติด กี่เดือนคนลอย
3-4 เดือนครับ
4 เดือนรู้เรื่องเลยใช่ไหม
ครับผม 3-4 เดือน รู้เรื่องครับ
รู้เรื่องว่าท้องไม่ท้องใช่ไหมคะ อ๋อ เราดูจากอาการนมใช่ไหม แล้วก็
ถ้าไม่เปียกก็จะมีมันจะมีน้ำออกน้ำย้อนออกจากอวัยวะครับผมอวัยวะเพศ
น้ำหวานเคยเป็นอยู่เนาะ
เคยเป็น
หลายครั้งอยู่มั้งน้ำหวานนี่
น้ำหวานก็กว่าจะติดมาก็
ตอน
เกือบ100 ครั้งครับผมทับ
<laughs> เนาะ
ครับผม
เมื่อ100 ครั้งนี้คือเมื่อก่อนนะคะเราอยู่พัทยานะคะ คือการเงินเราบอกตรงๆเลยว่ามันก็พอมีที่จะผสมพันธุ์ได้ แล้วช้างที่เขาผสมพันธุ์ให้เขาเป็นเพื่อนสนิทของพ่อ
ครับ
ก็ยังแบบ ค่าคงค่าคายมันก็ยังไม่ถึงหมื่นคะแนนเนาะอยู่ในช่วง5,000คะแนนนี่แหละ
ครับ พอดี ตอนเราทับอะพ่อพันธุ์ยังไม่มีผลงาน แต่ตอนนี้ก็มีผลงานแล้วครับ ก็เลย ทุกเชือกแล้วครับ ผมถ้ามีผลงานก็จะขึ้นราคา
ใช่ค่ะ อ๋อ ตอนนั้นก็ พายนำโชคก็ยังไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่เนาะ
ครับ
ก็เลยค่าขายก็อาจจะ ไม่สูงนะคะ แต่ถ้าวันไหนนะคะ ที่พ่อพันธุ์ทุกเชือกเลยนะคะ ถ้ามีผลงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อยู่กับเชือกไหนก็ได้แล้วก็แล้วแต่นะคะ ก็คะแนนก็ จะอัพขึ้นนะคะเพราะเขามีผลงานเป็นพ่อพันธุ์แล้วนะคะ
ครับ
ก็ขอให้ควันโต้งนะคะ แล้วก็ ให้ พังขันเงินนะคะ จง ประสบความสำเร็จนะคะ ได้มีลูกมีหลานนะคะ มาเป็นเพื่อนกันเนาะคนลอยเนาะ ค่ะ ก็ขอให้ สำเร็จนะคะ ทั้งสองเชือกเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ควันโต้งนะคะ แล้วก็พายบุญหลายนะโอ้ควานบุญหลายนะคะแม่ควานชอบพูดผิดว่าเป็นพายบุญหลายตลอดเลยนะคะ ค่ะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ก็ขอให้เจ๊นะคะ มีลูกนะคะไวๆเด้อเจ๊ ขอให้พังขันเงินด้วยนะคะ มีลูกไวๆนะคะ เจ๊มองหน้าใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็วันนี้ได้มาเล่าเรื่องนะคะ ให้แม่ FC ได้ฟังกันด้วยเนาะ ฝากแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องพังน้ำหวานด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องพังคำหมื่น ช่องพังขันเงิน และช่องบ้านทลาดด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับทีมงานช้างวัฒนธรรมของเราเสมอมานะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่รักและเมตตาพังน้ำหวานเสมอมานะคะสำหรับคลิปนี้แม่ควานก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ